สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ MadamThai ไกลบ้านค่ะ ก็มื้อนี้สาก็จะพาเพื่อนๆมาลองชิมกิมจิกระเทียมป่าเนาะจ้ะหลังจากที่ คลิปก่อนนั่นสาได้พาเพื่อนๆไปเก็บไปต้นกระเทียมป่าแล้วก็เอากระเทียมป่ามาทำกิมจิเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ได้ฤกษ์เปิดกุเปิดกล่องเอ่อชิมรสชาติว่ากระเทียมเอ่อกิมจิกระเทียมป่าเป็นรสชาติจังไดเนาะจ้ะ กับมื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาลองเปิดมาลองชิมไปพร้อมกันเนาะจ้ะ นี่ที่สาหลังจากที่ ที่คลิปก่อนที่สาทำไว้เนาะจ้ะ กิมจิก็ เปรี้ยวได้ที่พอดีแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็สิมาลองชิมไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะ ค่ะเฮาก็สิมากินไปพร้อมๆกันเลยเนาะจ้ะลองมาเฮามาเริ่มต้นลองชิมไอ้กิมจิกระเทียมป่าที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะจ้ะ นี่สาเฮ็ดไว้บ่ได้ไอ้บ่ได้ตัดเนาะจ้ะ ลองชิมเบิ่ง อืม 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 กำลังสมพอดีจ้ะพี่น้องอืม ขออนุขออนุญาตดูดมือจ้ะอืมตับ เนี่ยสากะสิกินกับ หมูย่างเนาะจ้ะข้อหมูย่าง นี่เลย ใส่กรรไกรตัดเนาะจ้ะ บ่ต้องหั่น ตัดกินแบบสไตล์เกาหลีกันเลยเนาะจ้ะ กินกับผัก สาชอบกินอาหารเกาหลีเนาะจ้ะเมนูประมาณแบบนี้จ้ะหมูต้มแล้วก็มาใส่กินแกล้มกับกิมจิเนาะจ้ะ อืม ใส่ ห่วงสิเนาะจ้ะ ตัวนี้ แล้วก็ กิมจิที่ซื้อมาแต่ห้างเนาะจ้ะมันก็สิมีรสชาติเปรี้ยวๆแล้วก็ใส่กิมจิกระเทียมป่าเนาะจ้ะที่ สาไปเก็บมา กำลังสมกำลังแซ่บพอดีพอดีจ้ะพี่น้องอือนี่ ม่วนเนาะจ้ะ มื้อนี้ได้มากินอ่างหนา พี่น้องเนาะจ้ะอืม คำใหญ่ๆเนาะจ้ะ อืม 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 แซ่บ เข้ากันมากๆ บ่อยากสิพากเลยก็จ้าพี่น้องน้องครั้งแรกที่เฮ็ดกิมจิต้นกระเทียมป่ากิน บอกเลยว่า ว้าวแซ่บอืมแซ่บท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากสิลองเฮ็ดนะจ๊ะก็เอาสูตรนี่ที่สาเฮ็ดที่สาทำนี่ไปไปเฮ็ดกินได้เนาะจ้ะเฮ็ดขายก็คือสิรวยเนาะแซ่บอีหลีจ้ะอืมเว้าย่องเจ้าของเนาะอืมก็แซ่บอีหลีสมพอดีพอดีจ้ะอืมอืมบอกเลยว่าผ่านแซ่บอีหลีกระเทียมป่าบ่ได้ตัดบ่เป็นหยังสิตัดหรือบ่ตัดอันตอนเฮาเฮ็ดบ่ต้องตัดก็ได้เนาะจ้ะเวลาเฮาสิมากินก็จั่งตัดเอาจ้ะตัดให้มันสั้นๆลงเนาะแต่ว่าสาบ่ตัดดอกใส่จั่งซี้เลยกินโอ้ยอือหือนางมโนไปว่าเราไปกินอาหารอยู่อาหารเกาหลีเนาะจ้ะพูดแล้ว <laughs> ช่วงโคโรนาไวรัสนี่ช่วงโควิด สิบเก้า ไปไหนบ่ได้เนาะจ้ะไปกินอาหารอาหารได้บ่ได้เที่ยวทริปเอาเนาะจ้ะเห็นเพื่อนๆใน Facebook พากันลงรูปเก่าๆสมัยไปเที่ยวหม่องนั่นหม่องนี่ไปเที่ยวไทยเนาะเขาพากันเขียนเที่ยวทริปว่ะก็ยังงงว่าเที่ยวทริปเที่ยวอหย่างวะจังมาเก็ตที่หลังว่าโอ้เขามโนไปว่าเขาได้ไปเที่ยวเนาะอันนี้เท่ากับกินทิพย์เนาะจ้ะอืมอืมแซ่บจ้ะเสร็จไปน้ำเสร็จมั่วเดี๋ยวสิตัดกระเทียมป่าอืมเป็นอาหารเกาหลีก็ต้องใส่ตัดอย่างนี้นะจ้ะเห็นในโทรทัศน์คนเกาหลีเวลาเขากินเนื้อย่างกินอย่างเวลามันสิ่นใหญ่ๆอย่างสีเนาะจ้ะเขาก็เอากรรไกรตัดเขาก็เลียนแบบเขา ไป สาไปเรียนไปเข่าคูดเนาะ อืมอันนี้กระเทียมป่าที่สาเฮ็ด ใส่หมู มีเพื่อนเกาหลี เพื่อนนักเรียนในห้องเดียวกันคนเกาหลี นั่งซื้อคิมเนาะ นะจ๊ะ นั่งเบาว่าอันเมนูนี่เขาเอิ่นว่าอีหยังเนาะจำบ่ได้นั่งบอกอยู่ อืม อืมใส่กระเทียมปลาดองไปได้หลาย กิมจิบ่แม่นกระเทียมปลาดองแต่กิมจิกระเทียม สมกับอยากพี่น้อง อืม อืม โอ้ปัว ปัวปังปุริเย่สูตรนี่บอกไว้ว่า แซ่บแซ่บ อืม ไม่ได้ไปเบิ่งสูตรมาแต่ใดหลายเนาะจ้ะก็เบิ่งสูตรมาจากของน้องซ้อน่ะจ้ะน้องซ้อสะใภ้เกาหลีเนาะจ้ะ เขาก็ เขาก็มีสูตรไอ้น้องซ้อก็สูตรเขาก็เป๊ะอยู่แล้วเนาะจ้ะแต่ว่าสาเอามาดัดแปลงสูตร มาดัดแปลงสูตรนิดหน่อยนะจ๊ะ ดัดแปลงสูตรใจหยังเขาบ่มีสาบ่ชอบกินผงชูรสเนาะแต่ว่ากินรสดี เป็นแต่อยากหัวว่าพี่น้องบ่กินผงชูรสแต่ว่ากินรสดีมันแตกต่างกันตรงไหน นั่นแหละจ้ะก็บ่บ่ได้ใส่ผงชูรส สาก็ ใส่รสดีเนาะ แล้วก็สูตรน้องซ้อนั่นเขาบ่ได้ใส่อ่า เขาบ่ได้ใส่หยัง สูตรน้องซ้อเขาบ่ได้ใส่พริกอ่า พริกป่นบ้านเฮาเนาะจ้ะแต่ว่าสาเป็นคนชอบกินเผ็ดเนาะจ้ะ ก็เลยใส่พริกป่น ใส่พริกป่นเพื่อเพิ่มความเผ็ดเนาะจ้ะให้มันเป็นสูตรเฮาเนาะ เนี่ย เดี๋ยวใส่อันนี้ ใส่กระเทียมไป อืมนี่ คำใหญ่ๆปัวๆอืม อ๋อ Cheers อืม แซ่บจ้ะ กินไปแซ่บไป อืม กินไปเสร็จไป จำเหรียญเฮี้ยนหน่อยแล้วพี่น้อง ช่วงนี้สากันยุงหลายหลายจ้ะไปเรียนเนาะจ้ะ ไปเรียนเดี๋ยวตอนนี้ก็ ผู้ก็ส่งฝึก ช่วงนี้ถึงเวลาออกฝึกงานนะจ๊ะ ก็ต้องไปฝึกงานทุกมื้อ เมียเมีย แต่ก็อดเอาเนาะจ้ะ เพื่องานเพื่อเงินเนาะจ้ะ ช่วงนี้โซนยุโรปไปหลายหลายประเทศนั่นกระเทียมป่าเขาก็ออกไปเยอะแล้วเนาะจ้ะ เขากินกันจนอิ่มไปเบิดแล้วกระเทียมป่า จนว่า จนว่าดอกมันออกจนมันแก่เบิดแล้วเนาะจ้ะแต่ทาง Norway นี่ เพิ่งสิออก ก็เพิ่งได้กินนี่แหละต้นเท่าเท่าฝ่ามือเนี่ยแต่ก็กำลังอ่อนพอดีนะจ๊ะ อ่อนพอดีอ่อนกำลังกินถ้าใหญ่ก็นั่นก็ ก็สิก็สิก็ยังกินได้ก็แซ่บจ้ะ อืม แซ่บปาก อืม แบบอือ กระเทียมป่าเฮ็ดได้หลายเมนูเนาะจ้ะเอามาทอดใส่ไข่คั่นส้มผักผัดน้ำมันหอยเฮ็ดกิมจิ เฮ็ดขนมกุ้ยช่าย แล้วเฮ็ดใส่เกี๊ยวได้พร้อมจ้ะ เดี๋ยว มื้อใดมีเวลาเนาะจ้ะสาก็สิพาไปเก็บอีกอาจสิเอามาเฮ็ดขนมกุ้ยช่ายหรือบ่ซั้นก็เอามาเฮ็ดใส่เกี๊ยวให้ ให้พี่น้องเบิ่งสิเอามากินอ่างหน้ากันอีกจั่งซี้เนาะจ้ะ พูดถึงว่าประเทศอื่นเขาอั่น เขาอากาศร้อนกว่าอยู่ทาง Norway เนาะจ้ะผักมันก็สิขึ้นเร็วกว่าทาง Norway อากาศมันเย็นจ้ะ ผักอิหยังก็ออกช้าเห็ดก็ออกช้ากว่าหมู่ โอ้ยแซ่บ มื้อนี้ได้กิน ได้กิน อาหารโปรดอาหารที่ชอบสมอยากจ้ะ เดี๋ยวสิกินอีกจักคำหนึ่งเนาะ มันสิคลิปมันสิยาวโพดเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อเนาะจ้ะกินอีกคำหนึ่งก็จั่งสิลากันและล่ะเดี๋ยวจั่งสิ ไปนั่งกินต่อผู้เดียวจ้ะอืม อืม อือหือ มันฟินที่สุดเลยอ่ะ แซ่บอีหลี ตอนแรกบ่คิดว่าสิเฮ็ดออกมา แซ่บแบบเป๊ะเนี่ยโอ้ย สูตรน้องซ้อยนี่ เป๊ะอีหลีจ้ะอร่อยอีหลี อืม ไปป่ะ จ้า มื้อนี้ สำหรับ กิมจิต้นกระเทียมป่ากินกับหมูย่างเกาหลีเนาะจ้ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หวังว่าเพื่อนเอ่อเพื่อนๆสิชอบคลิปนี้เนาะจ้ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของสาด้วยเด้อจ้ะ ก็ คลิปหน้ามาดูเอ่อติดก็อย่าลืมรอดูรอดูรอชมคลิปหน้าเด้อจ้ะว่าสาสิพาไปเก็บผักอีหยังเอามาเฮ็ดกับข้าวอีหยังให้กินสิมากินอ่างหน้าเมนูใดเนาะจ้ะ ก็อย่าลืมรอชมรอติดตามกันคลิปหน้าต่อไปเด้อจ้ะมื้อนี้สาก็จะขอลาไปแต่เพียงเท่านี้จ้ะสวัสดีจ้า